ตอนนี้นะคะ เจ้าแมวน้อยรู้สึกเศร้ามากเลยค่ะ ที่มันอาจจะเดินขึ้นเขาไม่ได้เพราะว่ามันเด็กเกินไปนะคะ แต่คุณยายบอกว่าตอนที่ยายขึ้นเขาครั้งแรกก็อายุเท่าเธอนี่แหละ
Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย เราไปด้วยกันนะ หนังสือเล่มนี้เป็นเรื่องราวของคุณยายแบดเจอร์กับเจ้าเหมียวค่ะ คุณยายเขาจะเดินขึ้นเขาปังเย็นนะคะ อยู่ตลอดเวลา และวันหนึ่งค่ะ เขาก็มีเจ้าเหมียวเป็นเพื่อนร่วมทาง คุณยายนะคะ กับเจ้าเหมียวเดินขึ้นภูเขาไปด้วยกัน ในระหว่างทางนะคะ คุณยายก็สอนเจ้าเหมียวมากมายหลายอย่าง เป็นเรื่องราวที่แสนอบอุ่นมากๆเลยนะคะ ไปดูรีวิวกันเลยค่ะ
ฝากกด like กด share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เรามาดูข้างในกันเลย หนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นคำนิยมโดยคุณหมอประเสริฐผลิตผลการพิมพ์ด้วยค่ะ คุณยายแบดเจอร์แก่มากแล้ว เธอพบสิ่งต่างๆมากมาย และหลายอย่างก็ยังเห็นวางอยู่ในครัว มีเครื่องลายครามนะคะ ก้อนหินกลมมน ทรายจากท้องทะเล รังนกกระจาบค่ะ บ้านคุณยายอยู่ตรงตีนเขาลูกเล็ก ทุกวันอาทิตย์คุณยายจะเดินเล่นไปตามเส้นทางหลังบ้านที่ทอดยาวขึ้นสู่ยอดเขาค่ะ นี่นะคะ บ้านคุณยาย เส้นทางสู่ยอดเขา ทางเดินสู่สะพาน ทางเดินต้นลามค่ะ วันนี้ก็เหมือนวันอาทิตย์ก่อนๆนะคะ เพียงแต่แสงแดดเจิดจ้ากว่าทุกวันค่ะ คุณยายก็เริ่มออกเดินทาง คิ้วเหลืองเป็นนกกระจอกคอขาว ที่อาศัยในสวนของคุณยายแบดเจอร์ ระหว่างทางคุณยายก็จะแวะเก็บเห็ดไปฝากปุยส้มเพื่อนรักค่ะ นี่ปุยส้มต้องดีใจแน่ๆค่ะ คุณยายนะคะ เขาก็จะรู้ว่าเห็ดชนิดไหนมีพิษไม่มีพิษด้วย คุณยายจะช่วยคนอื่นไปตลอดการเดินทางค่ะ อย่างเช่นเห็นคุณเต่านะคะ ระหว่างที่คุณยายนั่งพักกินขนมนะคะ ก็เห็นว่ามีใครแอบมองอยู่ แล้วก็มาแบ่งขนมให้เจ้าแมวน้อยกินค่ะ ตอนนี้นะคะ เจ้าแมวน้อยรู้สึกเศร้ามากเลยค่ะ ที่มันอาจจะเดินขึ้นเขาไม่ได้ เพราะว่ามันเด็กเกินไปนะคะ แต่คุณยายบอกว่าตอนที่ยายขึ้นเขาครั้งแรกก็อายุเท่าเธอนี่แหละ คุณยายก็เลยเดินทางต่อไปเพียงลำพังนะคะ ก็แวะทักทายเพื่อน สวัสดีจ้าหางฟู เจ้าแมวนะคะ ก็เลยตัดสินใจว่าไปก็ไปค่ะ เพราะอยากรู้ว่าข้างบนนั้นมีอะไร คุณยายก็ช่วยแนะนำเทคนิคนะคะ ต้องใช้ไม้เท้านะ และวันอาทิตย์ที่แสนสดใส คุณยายแบดเจอร์ก็มีเพื่อนร่วมเดินทางค่ะ และในระหว่างการเดินทางนะคะ ก็จะถามคำถามไปตลอดการเดินทางเลย คุณยายก็สอนให้แมวน้อยรู้จักช่วยเหลือคนอื่นด้วย ในระหว่างทางจำเป็นต้องเลือกเดินเส้นทาง ไปทางไหนดี หนูชอบทางไหนที่สุด คุณยายแบดเจอร์นะคะ รู้ดีว่าในชีวิตเราต้องตัดสินใจหลายครั้ง และบางครั้งเราก็ควรทำตามหัวใจค่ะ บนนั้นมีอะไรเหรอครับ คุณยายก็บอกว่าโลกทั้งใบ คงวิเศษสุดยอดไปเลย ถ้าได้ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของโลก คุณยายก็ยังเดินต่อไปนะคะ แล้วก็หันมาดูว่าไหวไหมจ้าเด็กน้อย คราวนี้คุณยายก็พาไปดูที่ลำธารค่ะ พักสักครู่แล้วพลังก็กลับมานะ แล้วก็เดินกันต่อค่ะ ใกล้ถึงจุดหมายแล้ว ตรงนี้ระวังนะจ๊ะ แถวนี้ทางชัน แวะทักทายแรงที่ชื่อว่าลอยลมค่ะ เส้นทางไม่กี่เมตรสุดท้ายนั้นยากลำบากเป็นพิเศษ อีกนิดเดียวค่ะ นี่แล้วคุณยายและเจ้าเหมียวนะคะ ก็ได้ขึ้นมาจุดชมวิวแล้ว จากนั้นนะคะ ทุกวันอาทิตย์ทั้งสองก็จะเดินขึ้นเขาปังเย็นไปด้วยกันค่ะ คุณยายก็จะสอนความลับแห่งขุนเขานะคะ นี่คือชูแม็ก เอากลับไปทำเครื่องดื่มดีไหม หลังๆมานี้คุณยายนะคะ จะต้องขอพักกลางทางค่ะ แต่ว่าเหมียวแต้มก็จะหยุดพักเป็นเพื่อนคุณยาย เขาก็ไปถึงยอดเขากันทุกๆครั้งเลยค่ะ มานั่งชมวิวกันนะคะ แล้ววันหนึ่งคุณยายก็ไม่มีเรี่ยวแรงพอจะเดินขึ้นเขาปังเย็นอีกแล้วค่ะ เหมียวแต้มก็เลยเดินคนเดียวนะคะ สัปดาห์แล้วสัปดาห์เล่าเหมียวแต้มได้ค้นพบสิ่งใหม่ๆจากขุนเขาแห่งนี้ค่ะ แล้วตอนกลับลงมานะคะ เหมียวแต้มก็จะรีบมาเล่าสิ่งที่ค้นพบให้คุณยายแบดเจอร์ฟัง พร้อมเก็บสมบัติชิ้นใหม่มาฝาก เมื่อเวลาผ่านไปนะคะ ขุนเขาของคุณยายแบดเจอร์ก็กลายเป็นขุนเขาของเหมียวแต้มค่ะ แล้ววันหนึ่ง เหมียวแต้มพบเส้นทางใหม่ที่ไม่เคยสังเกตเห็นมาก่อนตรงทางแยก อุ๊ย กลิ่นราสเบอร์รี่หอมจัง มีเยอะเลยด้วย มากินด้วยกันไหม ฉันอยากให้เธอเห็นที่สวยที่หนึ่งค่ะ เขามีเพื่อนใหม่นะคะ เป็นคุณกระต่าย จบแล้วล่ะค่ะ
เป็นนิทานที่มีเนื้อหาอบอุ่นทำให้เด็กๆรู้จักแบ่งปัน แล้วก็ซึมซับเรื่องราวดีๆระหว่างการเดินทางนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ